ลงนี้
กำลัง ฮะ มานั่งเฝ้าเอาคลิปบ่ คน จ้ะ คันทั้งสองข้างเลย เก็บของ ซ่อมช่วงล่าง ช่วงล่างรอ โอ้ย ไปแล้ว หมูน้อย หมูน้อยไปแล้ว โฉม จะไปแย่งกินขนมเขาอะ นู่น มาแล้ว แผนกตัวช่วย ตัวช่วยมาแล้วนู่น ตัวช่วย เนี่ย มื้อเช้าแล่นมากระโดดใส่ เพิ่นอยากหยอก อยากหยอกเด้ คุณเต๋อ เต๋อมานี่มา ดู ดูนี่ นี่ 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 เพื่อนอยู่นี่ เห็นไหมนี่ เนี่ย เห็นไหม เห็นยังนี่ นี่ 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 ดู ดูตัวเองก่อน เห็นไหม เนี่ย เจอ อย่าเพิ่งไป อันนี้ก่อน มึง <laughs> ไอ้หลอย ไอ้หลอย เอาแผนกตั้งเบรก ตั้งเบรก เดี๋ยวฉันก็สิได้ไปเหยียบร่องอีก แต่มันว่า คือบ่ได้เหยียบ เอาลงไป โอ้ แข็งเดี๋ยววะ ตั้งไว้ ล้อหน้าตั้งบ่นะ
ตั้งเลยเนาะ
ตั้งทั้งสี่ล้อเลยบ่ ซ่อม ร้านซ่อมเอง ร้านซ่อมเอง ประหยัดเอง อันนี้ตั้งเองได้บ่เนี่ย เก่งขนาดว่าบ่ต้องเข้าร้าน ตั้งทั้งได้อยู่แต่บัดนี้ ตั้งด้านหลังอยู่ หัวคน